พี่มึงตีพวกเหรอพี่
โอ้พี่โปอีกแล้ว
ฮะ
อ่ะไม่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 
เฮ้ยน้องน้องเจอเด็กน้อยน้อง โอเคนะครับผมเนื่องจากประเทศเฮียนี่นะครับ God of Story หรือ God Story นี่นะครับ คือแบบมันทำเฮียใส่ เอฟ ซี ผมมาเยอะนะครับ วันนี้มี เอฟ ซี มาร้องเรียนหลายคนมากครับ วันนี้ผมเลยจะมาจัดการแม่งเองนะครับ อืมดูกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง
พี่ไปช่วยก่อนทำไมอ่ะ
มึงไม่ต้องเสือก
มึงปลอมตัวมาใช่ไหมเนี่ย
แล้วทำไมอ่ะ
ก็ไม่ทำไมก็ถามเฉย
มึงมึงก็แบบหายตัวใสแล้วก็มาหนึ่งหนึ่งกับกูมา
ไม่ผมไม่ชอบกินกับบับไก่พี่
ฮะ
ผมไม่ชอบกินไก่
โอเคนะผมสำหรับน้องๆคนไหนนะครับ ที่อยากรวยทางลัดในเกม FiveM นะครับ เล่นบาคาร่าในเกม FiveM นะครับ นี่นะครับมีโปรแกรมโกงบาคาร่าใน FiveM นะครับอย่าไปใช้ชีวิตจริงนะครับ มันไม่ได้นะครับ แล้วก็ในชีวิตจริงนี่ผิดกฎหมายด้วยนะครับ ห้ามเล่นนะครับ ร้านบิดดอมสโตร์นะครับ นี่นะครับบาคาร่า FiveM นะครับ แบบโอ้โหลงมาแล้วเจ็ดแสนอะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ชนะมาแล้วนะครับ ได้มาล้านห้านะครับไอ้เหี้ยโคตรชิ
เ
ฮะมึงฟังมึงฟังรู้เรื่องมันพูดภาษาอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย
กระบับไก่เลย
ภาษาไทยปะเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้โหพอเลยพอเลยคุยฟังไม่รู้เรื่องเว้ย
เลยครับพี่
เฮ้ยเดี๋ยวปล้นเองเว้ยพอไป
คาร์ล็อกคืออะไร
เฮ้ยตาเขปะเนี่ยน้อง
สีขาวเข้าวอแล้วล่ะเดี๋ยวบ้านบ้านเราโดนพี่บ้าน
บ้านเราโดนบ้านเราโดนบ้านเราโดนเหรอน้อง บ้านเราจริงปะเนี่ย
สวยกระจอก
เฮีย
ไม่โดนพี่
ตายหนึ่ง
กากไอ้เหี้ยเว
ตายหนึ่งตายสองตายสามกระจอกจัด
กระจอกควยกระจอกจัด
ไม่มันมันมีของกันปล้นอยู่เว้ย
โอ้ยไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไอ้สัสไอ้พวกใต้ตีนไอ้เศษสวะ
ตายแล้วก็เงียบปากนะครับ ออน
กาก
เฮ้ยมึงโหดจังวะเพื่อนมึงใช้ร้านไหนเนี่ยเพื่อนไอ้เหี้ยเล่นโคตรโหดเลย
บางทีชอบเพื่อน
เอ้ยร้านเดียวกูเลยนี่หว่าไอ้เหี้ยว่าทำไมโหดเหมือนกันไอ้พวกเหี้ยนี่ไม่มีปัญญาเว้ย
ไอ้
ไอ้เหี้ยนานี้ไอ้นานี้ไอ้นานี้เหรอ
ไอ้นานี้
นานี่เหี้ยอะไรครับผิดคนแล้วครับกูชื่อยังเจครับ
นานี้
กูชื่อยังเจครับมึงอย่ามั่วครับ
เฮ้ยกูจำเสียงมึงได้สัตว์
นานี้มึงเสกมึงเสก
นานี้เว้ยนานี้เว้ย
นานี้
นานี้
นี้
นานี้เหี้ยอะไรครับกูยังเจครับไอ้สัตว์
นานี้จ๋านานี้จ๋า นานี้จ๋า
นานี้เฮียครับกูชื่อยังเจครับ
นานี้มึงเสก
เจพอ
เสกเฮียเลยครับ
เอ๊ะเสก
ไอ้เหี้ยหัวแข็งอย่างวะนานี้
กูสาเติมไปเฮียบอกเสก
บางทีชอบไงไอ้โง่ ควายที่หัวกูแข็งเนี่ยแต่ควายทำเพื่อตัวเองเด็กโง่
นานี้เสกร้อยนานี้เสกร้อย
เสกเฮียครับ กูสาเติมไปบอกเสกเฉย
Welcome to Star High Shop CMD กูมีตลอดถ้าเกิดว่าพวกมึงอยากเก่งของกูดีจะไม่มีทางขายไม่ออกจากตัวลำตัวไหลก็มีสไตล์อย่างเด่น
อ๋อโอเคนะครับผมสำหรับใครที่แบบอยากเล่นโหดกับเวทเทพเจ้าเวทเทพเจ้าแห่งไม้ที่อยู่ เจ เค นะครับผมแล้วก็ฝีมืออยากทัดเทียมกับผมนะก็สามารถมาจัดร้านนี้ได้นะครับร้านสตาร์ไฮนะครับผมฝีมือนี่เทียบเทียมกับผมได้แน่นอนนะครับผมถ้ามาซื้อร้านนี้นะครับของดีคอยยกได้ CMD ดีๆไม่โกงไม่เกรียนร้านสตาร์ไฮลิงก์ที่ใต้ลิงก์โปรไฟล์กูเสียใจเหมือนกันนะเว้ย ปิดปิดเลยกูเดี๋ยวกูปล้นเอง
ร้านไหนเนี่ยเพื่อน
โอ้โหเจ็ดพันจนจังวะไอ้เหี้ย
โหลนี่ร้านไหนเนี่ยเฮ้ย
บางทีชอบไงโง่ เด็กคิดแม่งอ่ะเออร้านโปรดีนะไหม
ปาลิตี้ก็ดีนะ
ดีพ่อมึงไงสัตว์เดี๋ยวคิดดีกว่า
อ่อน
เต็มบบเลยนะ
เต็มบบเหี้ยนะครับ เอาพวกมึงรู้จักกูกูไปดีกว่าไม่ไม่เล่นกับพวกมึงดีกว่าไปไปไปอย่าไปทำมันเลย
พี่มึงตีมั่วเหรอพี่
อันนี้ตีมั่วเหรอพี่
ตีมั่วเหี้ยอะไรครับน้อง ถ้าแบบเองเองไม่อยากโดนตีมั่วแบบเองอยากเองอยากเล่นกากอย่างนี้เองก็ไม่ต้องใช้บางทีนช็อปนะน้องอยากเล่นโหดก็ใช้นะเขียนป่ะ
โอ้พี่โปอีกแล้ว
ฮะโปร้องดิ ร้องดิครับเวลากูเล่นเวลากูแบบเล่นโหดเกินแล้วโดนร้องโปเนี่ยกูโคตรชอบเลย เฮ้ยน้องน้องเจอเด็กน้อยน้องมา โปโป โป โป โอ้โหหกแสนถ้าแบบเองไม่อยากโดนปล้นก็ใช้นะโอเคนะผมสำหรับใครที่อยากโหดอยากเทพอยากเป็นเทพเจ้าอยากเล่นโหดอยากเล่นโคตรเทพอยากเล่นโคตรกากอยากเล่นโคตรกากไม่ต้องใช้นะครับร้านนี้ร้านเดียวควิสโตนะครับเพราะเป็นร้านรวมบริการของโกง FiveM นะครับผมนี่นะครับโปรแกรมช่วยเล่น FiveM จำหน่าย account Rockstar Steam Discord อะไรนี้มีหมดนะครับผมเป็นร้านที่แบบเปิดมานานมากนะครับผมไม่มีโกงแน่นอนนะครับถ้าโกงนี่มาเตะยอดหน้าผมได้เลยนะครับผมอยู่จังหวัดกระบี่นะ
เออกี่บาทนะกี่บาทนะ
หกแสนไอ้เหี้ย
อันนี้เวลาเวลาบังคับไปสูตรเหรอ
ฮะ
บังคับไปสูตรเหรอ
ไม่รู้
แล้วมันมาตีทำไม
มึงไม่ต้องเสือก
มึงตีมั่วเลยเหรอเพื่อน
มึงไม่ต้องเสือก
ฮะ
ก็ตามตามที่ได้ยินอ่ะ มึงมายังเนี่ยแจ็คสกิลดิฟ
คุยอะไรนี่
ก็ตามที่ได้ยินน่ะมึงหูหนวกกูบอกไม่ต้องเสือก
เออเงาเลยเงาเลยกูไม่เอาเงาเลยเงาเลยเงามาเลย
โอเค
รับได้รับได้รับได้
เออมึงมึงหนีไปดิ ปล่อยน้องพี่
เอา
ไอ้เหี้ยนี่มันอะไรนะกูกูไม่ได้ทำเหี้ยมันนะ ไป อะไรครับน้องว่าไงครับน้องชาย โอ้เองจนยังอ่ะพี่ไม่ปล้นเองละ
อีนะไอ้สัตว์
ขออนุญาตแจ้งนะขออนุญาตแจ้งนะ
อันนี้เองร้องอะไรนะครับ
ขออนุญาตแจ้งนะตีเลือดไม่ลด
อันนี้น้องน้องน้องชายร้องอะไรนะครับ
อัดโอเวอร์เลย
อันนี้น้องชายร้องเหรอครับเนี่ย
เสียงแม่ง
อัดโอเวอร์เลยให้แล้วอัดโอเวอร์เลยให้แล้ว
อัดโอเลยให้แล้วอัดโอเลยให้แล้ว
เหี้ยไม่โหยเหี้ยนี่ตัวเลือเลขวาย
เสียงพวกคุณไหนอ่ะ
หลมมาอีโมมาดิ
นี่เรียกคริสโตปะเนี่ย
โคตรไก่นะ
ไปไปไปจัดการมันปะกูกูปิดตัวชุบไม่เป็นเว้ย
ตีอย่างรั่ว
โหลมึงมีโปรขายปะวะ
ร้านเดียวคริสโตเว้ย
เฮ้ยโหลกูถามว่ามึงมึงมีโปรขายไหม
ร้านเดียว
ตีมันดิ
วะที่มึงเล่นอยู่เนี่ย อะ
คริสโตเด็กคริสโต
เท่าไหร่วะไม่ที่มึงเล่นอยู่เนี่ยโปรเท่าไหร่วะ
กูดูดิ
เฮียมึงสู้มันไม่ได้หรอกมึงอย่าไปสู้มันเลย ตายเนี่ยเดี๋ยวมึงตายฟรีมึงโดนมันปล้นเนี่ย เรียบร้อยเดี๋ยว
เซ็ตกูวิปปั๊บมาปั๊บไมเซ็ต
โปรมึงเล่นไอ้มึงเท่าไหร่วะมึงซื้อมาเท่าไหร่วะโปรเนี่ย
โอ้ยยังยิ้มเลยเว้ยสี่แสนไอ้สัตว์
ไหนเอาเงินแม่กูมั่งเด้เฮียอิ่มจริงเปล่า
มึงมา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 
ไม่โปรเฮียแล้วที่มึงเล่นอยู่เนี่ยกูอยากรู้จริงๆอะ
ไอ้กูขอบ้างดิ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 
เฮ้ยไอ้เฮียมึงไม่ตอบกูเลยกู
โหลพี่มึงจะโปรทำไม
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยโดนแบน
ฮะไอ้เหี้ยต่อยมันเดียวกูเกือบตาย
ปนแม่งเลย โอ้ยเหี้ยควยจนไหวตัวเมื่อกี้ โอ้โหเงินสามแสน โอนให้หมดเลยครับ ทีนี้ก็จนจัดเลย
ไอ้เหี้ยนี่โปไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไม่ตีไม่ตาย
อะไรมึงก็โปครับไอ้เหี้ย
ตีกูไหมเนี่ยมึงดูด้วยดิเฮ้ย เอาหมื่นเหี้ยเนี่ย เอาหมื่นไอ้สัตว์เดี๋ยวกูแจ้งมึงนะไอ้เหี้ย
ควยยี่แก่ไอ้สัตว์
แล้วมึงเหี้ยมึงตีมึงดูมั่งไปไอ้สัตว์ว่าเขาใส่ตูด
ฮะเอ้าเฮ้ยกระจอกจัดไอ้เหี้ยไม่ไหวกับกูแม้แต่นิดเดียวนะครับไอ้เหี้ยควยปากดีเหรอนี่แต่ปากก็เปล่านะมึงไงไอ้เหี้ยลูกกัดควยเล่นก็กากนะไอ้เหี้ย
เอาตีกันเองเฉย
เฮ้ยเราแก๊งเดียวไอ้ตีกันทำไมเนี่ย
เอออย่าทำร้ายกันเลยดีกว่า
เอางี้เองเองมีปืนบวกสามให้ดูไหมเนี่ย
มีมีมีครับ
วันนี้แหละสุภาพบุรุษสุดซอยจะมาตีไว้ตีสาว
ตายหนึ่ง ปล่อยปล่อยปล่อยผมเองครับ มีแค่ไม้บวกสี่จะมาสู้กับบวกห้าอย่างพี่เหรอ
มีบวกสามเอ้ยมีปืนบวกสามให้พี่ดูไหม
มีครับรอแป๊บครับ
ฮัลโหลเพื่อนมึงเอานาคาพ่นไฟใส่มัน
พอ
แน่จริงใช้ฝีมือสิอีเหี้ยไอ้เหี้ยอะไรปัญญาอ่อนพวกโปอีพวกไม่มีคุณภาพ
ผมโปตรงไหนวะผมโปตรงไหนเนี่ย
สี่ร้อยแปดสิบพี
ผมโปตรงไหนนะพี่
พวกผมทำทำมาด้วยตัวเองครับไม่เชื่อไปดูในเพลง
ฟาร์มฟาร์มฟาร์มมาฟาร์มมาครับฟาร์มมาฟาร์มมา อะไรมีฝีมือมีฝีมือหน่อยมีฝีมือหน่อย ถ้าชนะมันอยู่ที่ฝีมือหัดยอมรับกันบ้างนะไอ้เหี้ย
แข็งมากหัวแข็งมาก
อ้าว
มึงก็แข็งมากนะครับ
ครับสตาร์ไฮโน
มา
ร้านนี้ดีๆครับ
มา กระจอกมากนะครับ แพ้ชนะมันอยู่ที่ฝีมือเว้ยหัดยอมรับกันบ้างนะไอ้เหี้ย
ไม่เคยเสกผมไม่เคยเสกผมทำด้วยตัวเอง
กูขอส
ฟาร์มด้วยตัวเอง
เองเลยเนี่ย
ดันด้วยตัวเองเลย
ดันด้วยตัวเองครับ
ผมดันด้วยตัวเอง
ฟาร์มด้วยตัวเอง
นี่นี่ไงผมตีพี่
เอาง่ายๆเลย
ผมฟาร์มด้วยตัวเอง
พวกที่แพ้ที่ฝีมือ
ผมฟาร์มด้วยตัวเองเลย
ไอโปไอโป
เฮ้ยเอาเฮ้ยอย่าอย่าอย่ากระต่ายตื่นตูมอย่ากระต่ายตื่นตูมดิครับ
แทงไม่ตายไหนโป
อะไรฝีมือ
อะไรมีฝีมือเปล่าใส่ก่อใส่ก่อ
ใหม่ trick ใหม่ครับผมบอกว่า trick ใหม่ไง
กาก
ไอโป
ฟังกันเลยครับ trick ใหม่เดี๋ยวนี้ FiveM เขาแบบมี trick แบบจากร้านสตาร์ไฮแบบเยอะแยะแล้ว
เนี่ยเนี่ยยังใส่ก่ออยู่เลย
เขาเป็นสอน trick รับสอน trick เนี่ย
อันนี้ตาอันนี้ตาเขยิงไม่โดนเองแล้วมาร้องผมโปอันนี้ตาเขยิงไม่โดนเองนะ
แล้วเปลืองของ
เก่งได้แล้วเป็นอันดับหนึ่งของวงการ
อันนี้ตาเขยิงไม่โดนเองร้องผมโปเฉยเลยอะไรน่ะ
ฉันไม่เคยพลาดฉัน
ผมฟาร์มด้วยตัวเองด้วยผมฟาร์มด้วยตัวเองด้วยบอกเลยเอางี้ดีกว่า
จักรวาลโลกจะแพ้พวกมึงไม่ได้อีพวกโป
เอาง่ายๆนะเพื่อนเพื่อนผมฟาร์มโหดกับบอสผมครับเอาง่ายๆเพื่อนผมฟาร์มโหดกับบอสผม เจ เค ครับ
ครับ
เขาเขาแบบไปไปเรียนวิชาจากบอสผม เจ เค มาครับ
ไหนเราเปิดซีมึงเราผิดโปรแล้วมาสู้กูสิ
อะไรผมไม่ได้เล่นโปรครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าฝี
เพราะว่าผมใช้
ไม่ได้แล้ว
ผมใช้ trick ครับ
ฝีมือ
ผมใช้ trick ครับอ้าวเถียงอันนี้คือ trick นะอันนี้ดูผมผมปิดโปรด้วยอ้าว อันนี้เป็นเป็น trick ครับ trick ปั๊มยาแบบไม่ต้องนั่งนะเป็น trick ใหม่
เนี่ยเป็นคน
trick ใหม่จากวงการ FiveM
มันควรเนี่ยมันควรจะแตก
นี่ไงโอ้โหโห
แตกแตกเลยเหรอครับ
เอาดิอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเพื่อน set combo
โอ้ยโอ้ยเจ็บจังครับ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำแถมหมูเด้งมาดินี่ไงโอ้โหเก่งเกิน
แต่ไหนยังพี่อยากเห็นบวกสามนี่มีให้เห็นไหม
สรุปเพื่อนผมเป็นหัว เอ็กซ์ ดีได้ยังครับ
ปั๊บปั๊บปั๊บอ่ะเดี๋ยวผมจัดการให้ปืนปืนใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอซ้ำนะนาย
ไหวหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
โอ้ no
สวยพี่มาลี
มันด่ากูมากเลยกูอยากด่าบ้างอ่ะคันปาก
อ้าว
เฮ้ยมึงมีปืนบวกสามเลยอ่ะ
บวกห้าครับ
เฮ้ยดันเองไหมเนี่ย
แน่นอนครับก็แบบเพื่อนเพื่อนผมฟาร์มให้ทั้งหมดอะครับเพื่อนผมแบบ
ใช่ครับ
ฟาร์มผมบอสผม เจ เค ครับก็แบบออนออนวอลดิครับกราบตีนก็ได้ครับ
ต้องอ้อนวอน
ไม่กราบค่ะ
ไม่กราบก็แบบ
มึงก็ได้แค่กูกราบแค่ข้างในนี่แหละมึงก็ไปให้กูกราบ โอ ซี สิมึงมาสิกับกูไม่หลักข้างนอก
ได้ครับ
กูจะเอาให้เป็นข่าวดังด้วยในประเทศไทย
ได้ครับมาดิครับ
กูจะทำให้เกมนี้โดนปิดด้วย
ผมอยู่เบื้องหลังโอริโออ่ะพี่จะเอาปะล่ะครับ
เอาง่ายๆผมอยู่แก๊งโอริโอนะ
ผมอยู่แก๊งโอริโอครับพี่อยากอยากโดนใช่ไหมล่ะ
อยากอยากกินหญ้าอยากเคี้ยวบุหรี่ป่ะครับ
ใช่ครับ อันนี้ถึงเงียบเลยใช่ไหมบอกแล้ว
เงียบเงียบ
ประเด็นนี้กูเงียบ
อันอันนี้พอแบบอืมพอแบบรู้เบื้องหลังแก๊งของผม
เขาไหว้เราเขาไหว้เรา
สวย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 
ไม่ต้องไหว้นะ
ไม่ต้องไหว้ไม่ต้องไหว้
เองก็เป็นเด็กดีนะครับ
เขาป้อนข้าวสัมภเวสีค่ะเวลาเขาจะป้อนข้าวก็ต้อง
ไหนน้ำแดงอะครับไหนพวกเครื่องเส้นไหว้อะครับไหนเครื่องเส้นไหว้ไม่มีเลยนะ
จงเป็นสุขเป็นสุข
เอาเฮ้ยอันนี้ให้บุญผมหรือเปล่าขอบคุณนะครับผม
แล้วแล้วพี่คิงมาพรุ่งนี้ใช่ไหมน่ะพี่ชายผมจะไม่แย่งแฟนพี่คิงเนี่ย
ใช่
กูนี่แหละคือแฟนพี่คิงเองทำไม
เปลี่ยนเปลี่ยนใจได้แล้ว
ถ้าถ้าแบบเป็นคุณผมไม่เอาหรอกครับ
เออเราเปลี่ยนเปลี่ยนใจยังทันนะ
เรื่องของมึงกูก็ไม่อยากได้มึงหรอก
โอ้ยแต่แบบโอ้ยชอบผมเหรอครับเนี่ยแอบชอบปะเนี่ย
จริงๆแล้วอันนี้เขินใช่ไหมครับผู้หญิงด่าคือผู้หญิงเขินแน่นอนเลย
ใช่ครับอันนี้เดินเดินหนีทำไมอะครับอุ้ยอันนี้เดินหนีทำไมอะครับเขินเหรอครับ
เลิกจีบ
ผมเกินอะไร
เลิกเลิกเดินตามจีบได้ปะ
อะไรนะครับจะขอไอจีผมเหรอผมไม่ให้
เลิกจีบเลิกจีบ
ผมไม่ได้นะเกินไปเกินไป
อยู่ๆมาขอไอจีเฉยเลย
เกินเกินเกินดูดิโอ้โห
โอ้โหเกินไปเว้ย
ผมผมบอกผมไม่ให้ผมมีแฟนแล้วผมมีแฟนแล้วเฮ้ย
เลิกจีบเหอะ
ผมมีแฟนแล้วผมมีแฟนแล้วครับ
จริง
ผมมีแฟนแล้ว
มานาน
คบกันมานานแล้วด้วยรักกันมากด้วยจริง
ๆอะไรไม่มีเบอร์ให้หรอก
ผมผมไม่มีไอจีให้
เฉย
เอองงเหมือนกันเว้ย
ไหวไหมเนี่ย
เพื่อนเพื่อนผมเป็นลมเพื่อนผมเป็นลมซ้ำตบเล่น Free Fire อยู่ Why will you move fucking foul กับเวนู I you feel well you
อยู่ซน
ไอ้คันดำนี่คุ้นๆว่ะ
พี่ตีกัน
ไอ้สองคนนี้ปะใช่ป่ะเมื่อวานอะ
ผมอยากเห็นหน้าก่อนนะพี่เอาเอาเขาลงมาได้ไหมครับ
คันนี้แหละกูจำได้ที่ทำมึงอะเมื่อวานอะ
ครับเดี๋ยวผมขอดูหน้านะครับ
ใช่ป่ะไอ้ตัวนี้ป่ะ
ใช่เลยพี่คนนี้เลยจำได้
มึงทำน้องกูเมื่อวานอะเฮ้ย
แต่มึงลองพูดดิบ้านเก่าอ่ะเฮ้ย
เมื่อวานมากันสี่ตัวแรกไงใช่ป่ะ
มีคือแบบมาเป็นแก๊งแล้วแบบจะกดยังครับจะกดเด็กเหรอครับ
หืมมึงเอาไงน่ะ
ตอบดีครับเมื่อวานยัง
ขอโทษน้องกูไหมกูถาม ไม่มี
เมื่อวานยังเก่งอยู่เลยเฮ้ยดูดิรอบนี้เงียบกิ๊บเขาไม่มีเพื่อนแบบเงียบกิ๊บ
เงียบเหรอ ไม่ไม่ไม่มึงนี่แหละกูจำได้มึงนี่แหละเมื่อวานอ่ะ
จำได้ใช่เลยครับพี่คนนี้แหละสองคนนี้มีอีกสองคนนะครับผมจำได้เลย
แล้วกับเพื่อนมึงหัวฟ้าเมื่อวานอ่ะมากันสามตัว
ใช่เหรอพี่
ไม่มี
ใช่
ไม่มีนะเพื่อนหัวฟ้า
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรกูจำได้ครับ
จำได้ครับจำได้ไม่เชื่อเลยอ่ะอันเนี้ยคุณแบบกำลังแก้ตัวเว้ยคุณแบบมาลุมผมจำได้แม่นเลยครับที่ผมก็ช่วย confirm เนี่ยที่แรกผมไม่แน่
เมื่อวานมันปล้นมึงไปกี่บาทนะน้อง
น่าจะประมาณโอ้โหเป็นห้าหกหมื่นนะครับ
แล้วจะเอาไงล่ะสรุปมึงมาเรียกบอสมึงเอาไป
เออนี่ต้องเรียกบอสมาคุยนะปล้นน่ะ
ใช่เหรอพี่ผมไปปล้นพี่ตอนไหนเนี่ย
อ้าวก็เมื่อวานนี่ครับ
แหมทำเป็นลืม
ก็เป็นโจรนี่
ตีหน้าซื่อเก่งจริงๆนะเรา
ถ้าแบบพี่ผมไม่มาป่านนี้ผมคงโดนพวกคุณแบบยาวๆแล้วมั้งเนี่ยเงียบว่ะทำไมดีวะ
น้องไงอะสรุป
พี่ผมอยากได้เงินคืนนะครับ
เพราะผมไม่ได้ไปปล้นนี่
ก็พี่ปล้นเนี่ยแหละชัดเจนชัดเจ้าเลยนะจำเสียงได้โทนแบบจากสำเนียง
จริงก็ผมไม่ได้ไปปล้นเนี่ยจริงๆ
ไม่ใช่อะไรไม่ใช่อะไรตีหน้าซื่อเก่งจริงนั่นเรา
ที่จะตีหน้าแบบซื่อแบบนี้ไม่ได้นะครับผมแบบเสียหายเนี่ยเสียหายหลายแบบหลายหมื่นด้วยเงินผมฟาร์มอ่ะ
ไม่ได้เสกเงินฟาร์มไม่ได้เสกนะครับ
ห้าหมื่นนะครับผมเกือบร้องไห้อะครับเมื่อวานอ่ะ
คุณเป็นแก๊งคุณก็แบบลองไปฟาร์มเองบ้างดิครับจะได้รู้ซึ้ง
ใช่ครับ
ว่าฟาร์มมันเหนื่อยขนาดไหนครับ
กว่าผมจะได้แต่ละสิ่งแต่ละอย่างเข้าตัวมา
เอ๊ะอารมณ์มีใครไปปล้น
แป๊บนะพี่
ไม่แป๊บแล้วเย็นไม่ได้แล้วเย็นมาเยอะแล้วรอมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ใช่ครับผมตามล่ามาตั้งแต่เมื่อวานอ่ะจนถึงเนี่ยวันเนี้ยคืนคืนคืนเนี้ยผมยังไม่ได้นอนเลยครับห้าหมื่นนะครับผมต้องได้คืนอ่ะ
ผมไปปล้นพวกคุณตอนไหนเนี่ย
นี่ใช่ตัวนี้ปะ
อีกคนเป็นหัวฟ้าครับอันนี้ใครเนี่ย
มายกแก๊งเลย
แก๊งได้แก๊งเดียวกันเลยครับแก๊งเดียวกันนี่ไงไหนบอกไม่มีคนหัวฟ้าหัวเดย์อยู่เนี่ย
อันนี้มัน
ไม่โดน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 ปล้นตอนไหนอะครับ
ไอ้นาริสปล้นตรงไหน อ๋อเอออะไรครับกูเล่นด้วยกูฟาร์มด้วยตัวเองไอ้สัตว์ ปัญญาอ่อนเหี้ยอะไร
อะไรครับพี่
ไอ้ควายเหี้ยไอ้สัตว์แก๊งเสี่ยวเลยเว้ยกระจอก
ผมทำอะไรผิดอ่ะพี่ผมก็แค่ปล้นเองพี่
แก๊งมึงอะแก๊งขยะเดี๋ยวก็แตกแล้ว
โอ้มึงมันยาขยะ เหี้ยโปอยากแตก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 มาหาคนนี้อยากแตกแกมาหาคนนี้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยขึ้นมาดิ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 
เนี่ยมันต้องแก๊งไปแบบตัวมันแบบ เหี้ยที่แบบชอบรังแกประชาชนอย่างกูครับ
กูได้เดินมากูได้เอาเปล่าเอาเปล่า
มาดิมาดิมาดิเอาเปล่าเอาเปล่าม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 าได้ได้ได้กี่บาทเอาวะมาดิกี่บาทเอาวะ
มาดิมาดิโอ้โหขยะจัดเลย
โอ้โหเฮ้ยจะกดประชาชนไหวไหมเนี่ยเหี้ยประชาชนกดปะเนี่ยเฮ้ยไอ้แก๊งกระจอกไอ้สัตว์ควรลูกกันเหี้ยไหวกับประชาชนสองคนเปล่าไอ้ควายไอ้เหี้ยมาทั้งแก๊งไม่ไหวกับกูสองคนนะไปลุกกันไอ้เหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรของมึงนะผาไอ้เหี้ยแก๊งกระจอกไอ้สัตว์พยตีนไอ้เหี้ยเดี๋ยวแก๊งมึงก็แตกแล้วไอ้เหี้ยควายไอ้สัตว์แก๊งสีเทาเหี้ยแก๊งปัญญาอ่อนไอ้สัตว์แก๊งพยตีนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยที่ภาพเป็นสีเทาเพราะว่าโดนเอาไอ้ตีนลูกมาเยอะไอ้เหี้ยควยแก๊งกระจอกที่หายเลยแบบกูมาสองคนแบบนี้ไม่ไหวนะครับแล้วมาทักกูเดิมพันไอ้เหี้ยผีพนันเลย ควย ผีพนันนอนตายเหี้ยนี่แหละ
ไอ้เหี้ยเนียนไอ้เหี้ยนี่เนียน
พวกผีพนันเว้ยไอ้เหี้ย พวกผีพนันมันก็โดนยิงแบบโดนตีตายโดนตายแบบนี้แหละแบบไปติดหนี้เขาอ่ะไอ้สัตว์แม่งจุดจบผีพนันเว้ย
เล่นอย่างกากมึงอย่าไปท้าใครเดิมพันด้วยอายเขาไอ้เหี้ยเล่นกากมาก
ไอ้สัตว์อยู่ๆมาเปิดกูไอ้เหี้ยเหมือนมึงเก่งมากอ่ะพี่มึงแบบแตกกลางอ่ะโดนกูตีแหวกหน้าไอ้เหี้ย ไปเรื่อยละ เว้ยเอ้ยไอ้สัตว์ไหนวะไอ้ตัวไหนมันเปิดวะ
ไหนไหนตัวตัวไหนเก่าวะตัวไหนเก่าตัวไหนเก่าตัวไหนเก่าไอ้แก่เนี่ยนะ
แก่ได้เลยเหี้ยตัวเปิดเลยใส่แว่นน้ำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
มึงตัวเปิดจ้าจริงจ้าวเนี่ยเฮ้ยพาพาไปแลนด์นี่เดี๋ยวพาไปให้ไอ้ไอ้ไอ้
ตีจะฟันหล่อเลยปะเนี่ยไอ้เหี้ยแก่
เดี๋ยวพาไปให้ลูกลูกน้องคิงอะไรอย่างงี้เปิด story กับแม่งหน่อย
เออเปิด story กับแม่งดิ แม่งเก่าด้วย
เฮ้ยคันนี้แม่งปาดหน้าเราไงดิ เฮ้ยมึงขับรถภาษาอะไรวะไอ้เหี้ยกูยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่
เอออารมณ์ยิ่งไม่ดีด้วยอ่ะ ยิงแม่งเหรอ
อะไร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 มึง
เอาเอาเอามีอาการ
มึงมีอาการเหรอ
มีอาการอ่ะมึงอยากเป็นแบบแก๊งนี้เหรอฮะกูถาม
มึงอยากนอนใต้ตีนแบบแก๊งนี้ไหมกูถามอืม กูยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่
ยิ่งอารมณ์ไม่ดีด้วยเดี๋ยวยิงแม่งแตกหน้า
กูกูอารมณ์ไม่ดีเว้ยไอ้เหี้ยกูบอกอยู่มึงปากดีเหรอ ไปแกตีนไป
ไปไอ้เหี้ย
ไปไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาพาไปเปิด story ก่อนไอ้สัตว์เป็นแก๊งกล้ามาหยามเรา มันไม่รู้แล้วเว้ยว่าเราเป็นใคร
เอาแม่งไปดิไอ้เหี้ยแม่งแบบอยากแบบมีปัญหากับ
ไอ้ตัวนี้ไปแกตีนเลยไอ้เหี้ย สงสัยอยากแตกเลยสงสัยอยากแก๊งแตกมึงจะเล่นสักร้อยใบปะ
เพิ่งขึ้นมาแบบแตกเลยนะกูว่าไอ้เหี้ย
ฮัลโหลครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับผมโดนผมโดนแก๊งรังแกครับเอ็กดีครับ
ช่วยด้วยครับอยู่มาตีเฉยเลยแก๊งเนี่ยครับจะกดประชาชนเฉย
เนี่ยเนี่ยครับมันจะกดประชาชนนะครับช่วยด้วยครับ
ประชาชนครับช่วยด้วยครับดูดิ อยู่ๆแบบจะมาตีมาหาเรื่องมาแทงผมเฉยเลย
พวกผมก็แบบโอ้โหอยู่พวกผมก็ตัวสองคนพวกผมก็ไม่ไหวกับเขาเขามารังแกผมเนี่ยดูดิ
ตัวน้อยๆอะครับอยู่ๆก็แบบเป็นแก๊งจะมาลุมแทงผมแก๊งเขาแบบอยู่กันเต็มมาเมื่อกี้
สิบเอางี้พี่ขอมึงปล่อยเขาไปได้ไหมอะ
อ่าถ้าพี่ขอผมก็ว่าผมก็ได้
ได้ครับ
เออดีน้องถูก
มามาปล้นผมก่อนนะท้าได้ตัว
ใช่ครับหน้าไม่อายด้วยครับไอ้เกาะเทาอ่ะมันเกือบ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงอย่าให้มีรอบสองนะกูบอกเลยเดี๋ยวกูให้พี่กูเล่นร้อยใบเย็ดแม่
โดนนัดเดียวล่วงเลยไอ้เหี้ย
ร้องดิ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 ร้องออกมาขีดร้องออกมากูชอบมากเลยนะเว้ยเวลาแบบมีคนร้องกูโปนอ่ะมันแปลว่าฝีมือกูแม่งโหด